ครับสวัสดี FC สู่ผู้สุขคนครับมื้อนี้หลอดมาสรุปผลบั้งไฟบ้านคุ้ม เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บั้งที่หนึ่งโคงโปโลนะครับ ยี่สิบห้า ห้าสิบห้า หายเจ้านะครับบั้งที่สองหนุ่มไร่อ้อยนะครับเพียง สามสิบได้สามร้อยเก้าสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สามเพชรสุพรรณนะครับสร้างบอตีได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สี่สอสิทธิโชคนะครับสี่สิบ แปดสิบได้สามร้อยสี่สิบคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่ห้านะครับน้องแพรวพราวนะครับสามสิบ เจ็ดสิบห้าหรือสามร้อยเจ็ดสิบห้าเจ้าหมวกนะครับบั้งที่หกโควิดเบิกฟ้าบวกสามอันตรายนะครับยี่สิบ หกสิบหรือสามร้อยห้าสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่เจ็ดบรรจรัตน์แปดแปดนะครับยี่สิบ สี่สิบห้าได้สี่ร้อยพอดีผ่านบาเทียบนะครับบั้งที่แปดนะครับทลาทิพย์การยางนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สี่ร้อยพอดีผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่เก้าเสือดาวแดงนะครับสามสิบห้า แปดสิบห้าได้สี่ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบเทพทับหลวงนะครับสามสิบ หกสิบได้สามร้อยสามสิบห้าคะแนนเจ้าเกิบนะครับบั้งที่สิบเอ็ดสอไพศาลนะครับสี่สิบ แปดสิบได้สองร้อยเจ็ดสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสองเทพยดานะครับสามสิบ หกสิบห้า สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสามกำไรแสนนะครับสามสิบ แปดสิบได้ร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบสี่นะครับแม่เลี้ยงเป้นะครับสี่สิบ แปดสิบได้สามร้อยหกสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบห้านะครับนครตาลสุ่มนะครับสามสิบห้า แปดสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับโอ้บไดเห็นโดนแล้วนครตาลสุ่มนะครับบั้งที่สิบหกเคยวังหินนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบเจ็ดจอเจริญสุขสี่สิบห้า แปดสิบห้าได้สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่สิบแปดไอซื้อโตนะครับยี่สิบ ห้าสิบได้ร้อยคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่สิบเก้าซอแท็กเตอร์นะครับสี่สิบห้า เก้าสิบได้สามร้อยห้าสิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบซอราชวงศ์นะครับเจ็ดสิบ สิบวิได้สามร้อยห้าสิบคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเอ็ดโพเจริญนะครับสร้างบอตีได้สี่ร้อยสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่ยี่สิบสองนะครับช้างเผือกนะครับสามสิบห้า เจ็ดสิบห้าได้สี่ร้อยสามสิบเจ็ดคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับบั้งที่สิบสามเทพธิดาพรนะครับสามสิบ หกสิบนะครับได้สามร้อยสี่สิบห้าคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบสี่นะครับนครเสาเล้านะครับแปดสิบ สิบห้าวิได้สี่ร้อยสิบวินะครับผมเจ้านะครับพาดนครเสาเหล่าราคาแปดสิบ สิบห้าวินะครับเอื้อยนะครับเป็นตะยานนะครับปานนั้นก็ยังสี่ร้อยสิบวิเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบห้าเทพพูดทองนะครับสี่สิบ แปดสิบห้าได้สามร้อยแปดสิบคะแนนเจ้านะครับบั้งที่ยี่สิบห้าออปะทานินนะครับสามสิบ เจ็ดสิบห้า สองร้อยห้าคะแนนไม่ผ่านนะครับบั้งที่ยี่สิบเจ็ดเดียนลอดห่วงนะครับสร้างบอตีได้สามร้อย สี่สิบคะแนนเจ้านะครับ บั้งนี้ยี่สิบแปดน้องธิดาพรนะครับ อ่ะยี่สิบสี่สิบได้สามร้อยแปดสิบคะแนนผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ โอ้โหมื้อนี้บั้งไฟเจ้าหลายหลายนะครับ เจ้าหลายก็ผ่านหลายบ้านคุ้มนะครับ แพ้แค่ห้าบั้งเท่านั้น บั้งไฟยี่สิบแปดบั้งนะครับ นอกนั้นมีแต่เจ้าก็ผ่านนะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใดลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ